ครับสวัสดีครับ บันทึกไว้ณวันเสาร์ที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มาบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ กันต่อนะครับ ในประเด็นที่เราบอกกันไว้นะครับ ในการจัดสร้างนะครับ เหรียญปั้มรูปไข่หน้ารูปเหมือนหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังพัดยศทรงเปลวเพลิงนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์จัดสร้างในนามพระราชมงคลวัชราธรนะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของหลวงปู่บุดดา ปญฺญาธโรนะครับ วัดป่าใต้พัฒนาราม บ้านเหนือ ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับ พระเกจิคณาจารย์นะครับ ผู้มากด้วยความเมตตานะครับ เมตตาธรรมพรหมวิหารธรรมนะครับ ในการโปรดศิษยานุศิษย์ทุกท่านอย่างเสมอเทียมเท่าเทียมกันนะครับ ไม่เลือกที่รักมักจะให้ไม่เลือกที่ชังมักจะหวงนะครับ ก็จึงได้รับการยกย่องนะครับให้เป็นนะครับ พระผู้เฒ่านะครับ พระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่าแห่งเมืองสระแก้วนะครับ ผู้ทรงรัตตัญญูหรือผู้รู้ราตรีนานนะครับ ก็ในวันนี้เราก็จะมาต่อประเด็นที่เราค้างกันเอาไว้นะครับ ในเรื่องนะครับในเรื่องเหรียญรุ่นนะครับเหรียญรุ่นในการลุ้นโชคนะครับ ท่านทุกท่านคงจะได้ติดตามแล้วนะครับ ติดตามแล้วเพราะว่าได้ประกอบพิธีนะครับ เทวาภิเษกพุทธาภิเษกไปเมื่อวันจันทร์ที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้นะครับ ไม่กี่วันนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยประเด็นที่เราค้างคากันไว้ก็คือเรื่องเหรียญลุ้นนะครับ แต่เรายังมีอีกหนึ่งประเด็นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปิดท้ายกันในประเด็นนั้นนะครับ ปิดท้ายเพื่อจะเปิดหัวนะครับ ปิดท้ายเพื่อจะเปิดหัวในอีกช็อตหนึ่งนะครับ ต้องต้องยกไปว่ากันอีกช็อตหนึ่งนะครับ ในครั้งเนี้ยนะครับที่ผมบอกว่าให้ทุกท่านนะติดตามคอนเทนต์นะครับ ติดตามคอนเทนต์ของทางทีมงานผู้จัดสร้างนะครับ ทีมงานเจริญพรนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับนะฮะอันนี้เป็นใบรายการนะครับ ใบรายการลุ้นนะครับ ให้ท่านให้ท่านยกกล่องยกลังกันนะครับ ในในในหนึ่งกล่องนะครับ ในหนึ่งกล่องมีจำนวนหนึ่งร้อยองค์นะครับนะฮะก็ ประกอบด้วยนะครับเหรียญเงินหน้ากากทองคำ นะครับก็อยู่ในรายการที่ สิบจุดหนึ่ง นะครับก็จะเห็นรายการลุ้นนะครับอันนี้ไล่เรียงเคียงลำดับให้อยู่นะครับ นะฮะก็แน่นอนในหนึ่งกล่องนี่ มีแน่นอนแล้วก็คือเหรียญเงินหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญนะครับ นะฮะเหรียญเงินลงยาสีน้ำเงินนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับ ผมค้างค้างให้ให้ดู นะครับว่าเหรียญเหล่านี้มีรายการที่น่าสนใจที่เขาบรรจุเอาไว้ให้ นะครับรายการหนึ่ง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 นะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ชุบสามเคนีสามเหรียญสี่เหรียญสามเหรียญเนี่ยก็ต้องลองไปดู นะครับ นะครับทั้งหมดนะครับในการจัดสร้างทั้งหมดจะมี ยี่สิบห้าเนื้อนะครับยี่สิบห้าเนื้อในหนึ่งกล่องก็บรรจุหนึ่งร้อยองค์ก็จะประมาณนี้ตามนี้เลย นะครับตามนี้เลย ก็ เล่นเล่นหากัน นะครับ สำหรับท่านท่านที่ยกกล่องเขาก็จะมีของแถม นะครับรายการของแถมก็จะเป็น <coughs> เหรียญเงินเนี่ยแหละครับนะครับ ก็ต้องไปดูใบรายการของแถมนะครับ อ่าอันนี้ นะครับนี่เป็นเหรียญลุ้นโชครายการที่ นะครับ อ้าวทำไมเขาลง สิบเอ็ดจุดสอง จริงน่าจะเป็นน่าจะเป็นสิบนะ เพราะว่า อ่าน่าจะเป็นรายการที่สิบอ่าไม่เป็นไรตัว เอ่อเรื่องตัวรายการที่สิบหรือรายการที่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปศึกษาย้อนหลังกันนะครับ นะฮะ นะครับก็ให้ดูเหรียญกันอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เขาปล่อยออกมานะครับเป็นลุ้นโชครุ่นละสองร้อยบาทเนี่ยนะครับก็คือเนื้อเงินลงยา สีน้ำเงินนะครับ นะฮะ ก็ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับก็สวยสดงดงาม นะครับอันเนี้ยท่านที่ยกลังไปในในลังแน่นอนมีมีแน่นอนหนึ่งเหรียญ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญลุ้น นะครับ นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับรายการที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ก็เหรียญ สามเค นะครับก็น่าจะลงไว้อยู่นะครับว่าเป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญ สามเค นะครับ สาม สามเค ต่อเก้าล้อม นะครับก็ไปดูย้อนหลังก็ไปดูใบรายการนะครับเพราะว่านี่ผมดูจากนี่ครับก็คือ พื้น นะครับพื้นทองพื้นทององค์เงินพื้นทององค์เงินจีวรนาคพื้นทององค์เงินจีวรนาคต่อเก้าล้อมด้วยนะครับ พื้นทองจีวรเงินต่อเก้าล้อมนะครับก็อยู่ในรายการที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ อ่ารายการต่อไปนี่น่าจะเป็นทองแดง ทองแดงชุบทองนะครับทองแดงชุบทองลงยา ลงยาแดงลงยาจีวรสีเหลืองแล้วก็คุยพื้นด้วย นะครับ นะครับท่านใดชอบรายการไหนก็ต้องไปลุ้นแล้วก็ต้องไปหา นะครับ นะครับ อันนี้ประมาณนะครับประมาณ ประมาณให้เห็นความสวยงามนะครับก็พื้นเหรียญเขาคุยไว้ด้วยนะครับพื้นเหรียญเขาคุยไว้สำหรับให้ลงยานะครับ อ่า อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ในการที่สิบสี่นะครับก็เนื้อทองฝาบาท นะครับเนื้อทองฝาบาทลมซาติน ก็ถ้าท่านที่ท่านที่ชอบเด็กลุ้นเล่นลุ้นนะครับเล่นลุ้นก็ศึกษาและสังเกตเอานะครับว่าวิวัฒนาการเนี่ยเข้ามายังไงนะครับ นะฮะความชอบเนี่ยพอมันมี การจัดสร้างแบบลุ้นก็มีเนื้อ สอง เค สาม เค สี่ เค นะครับเนื้อลงยาสีสันต่างๆนะครับแล้วก็พวกผิวนะครับพวกผิวลมซาตินนี่เขาก็เอาทองฝาบาทนะครับก็เนื้อสตาร์หรือเนื้อทองเหลืองเนี่ย นะครับแล้วก็มาทำผิวซาตินนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีการลงยาก็สังเกตเอา นะครับสังเกตดูโค้ดที่เขาตอก นะครับดูโค้ดที่ตอกดูตำแหน่งหมายเลขที่เขาตอกนะฮะ แต่ในกล่องนะครับในกล่องที่เขาให้ท่านไปเนี่ยในกล่องเนี่ยเขาจะมีติดลำดับหมายเลขไว้อยู่นะว่าเป็นรายการรุ่นที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดง นะครับ ผมไม่ได้ยกมาทุกเหรียญนะผมเอาตามคอนเทนต์ที่ผมพอจะหาได้ นะครับ นะฮะ นะครับอันนี้ นะครับ ในการที่ยี่สิบสามเนื้อทองแดงนะครับ ลมซาตินเนื้อทองแดงลมซาตินนะครับก็ศึกษาสังเกตนะครับการตอกโค้ดโค้ดเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่าโค้ดโอมนะครับโอมฟาราโออันเนี้ยฟาราโอตัวเนี้ยตัวอุหรือตัวอนะครับแล้วตัวเนี้ยเป็นเป็นเป็นบาท เป็นบาทเป็นเชิงหรือบางทีเขาเรียกตีนอักขระนะครับก็คือตัวมอมะ นะครับก็อ่านรวมกันแล้วว่าโอมนะครับโค้ดโอม นะครับเดี๋ยว โค้ดโค้ดเนี้ยหลายท่านจะได้เห็น นะครับได้เห็นนะฮะก็เลข นะครับก็เลขต่ออยู่ด้าน ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของด้านซ้ายของพัดยศนะครับ ตอนนี้มันมีความสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเนื้ออัลปาก้าเนี่ยกับเนื้อเงินเนี่ยบางท่านแยกกันไม่ออก ก็จะสับสนได้แต่ทีนี้เดี๋ยวนี้เนื้อเงินเขามักจะตอกคำคำว่าเงินไว้ให้นะเป็นโค้ดภาษาไทย จะได้รู้นะครับจะได้รู้ว่า เป็นเป็นเหรียญเงินนะครับ อ่านะครับ ดังนั้นวันนั้นนะครับก็ประกอบพิธีนะครับ เมื่อช่วงเช้าเนี่ยหลายท่านน่าจะเห็นคลิปผมไปแล้วนะครับ ที่ผมลงคลิปไว้ให้นะครับ ในการประกอบพิธีบวงสรวงโดยนะครับ โดยอาจารย์ผมศรีขอดทองนะครับ หรืออาจารย์ฝีหนุ่ม หรือที่เราเรียกเรียกกันไปโดยทั่วไปก็พี่เดือนนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ใกล้ชิดเลยนะครับ องค์เนี้ยคนเนี้ยท่านเนี้ยนะครับ ใกล้ชิดติดอาสนะนะครับ สงฆ์ทั้งที่นั่งและที่นอนของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเลยนะครับ ก็ติดตามรับใช้มาตั้งแต่ท่านยังเป็นพระหลวงตาแก่ๆมีสนมสารูปนะครับเคี้ยวหมากไปวันๆหนึ่งให้เพลิดเพลินเจริญใจนะครับ แต่หมากแต่ละคำที่ท่านเคี้ยวเนี่ยสามารถสร้างโบสถ์ได้นะครับ อันเนี้ยเป็นเขาทำเป็นคอนเทนต์ไว้ให้ท่านดูแล้ว จะได้จดจำได้ง่าย ๆนะครับ พระกิจคณาจารย์นะครับ พระกิจคณาจารย์ที่ได้รับการอาราธนานิมนต์ครับ นั่งปกปลุกเสกอธิษฐานจิตแผ่อธิษฐานจิตบริกรรมภาวนาแผ่เมตตาบารมีธรรมนะครับ ก็หลวงปู่บุตรดานะครับ ก็เป็นประธานสงฆ์นะครับ เป็นประธานสงฆ์ในการจุดเทียนชัยนะครับ กับเทียนวิปัสสีบางท่านก็เรียกเทียนมหาพุทธาภิเษกซ้ายขวานะครับนะครับอ่านี่ก็หลวงปู่จันทร์นะครับ หลวงปู่จันทร์ทิตะจิตจริงๆน่าจะเป็นทิตะนะอ่ะเขาบอกเขาลงไว้จิตตคุโนนะครับ หลวงปู่จันทร์นะครับ จิตตคุโนนะครับ หรือพระครูนะครับ พระครูวิจันทเอ่อวิจิตรจันจันทคุณนะครับ วิจิตรจันทคุณนะครับ พระครูวิจิตรจันทคุณเป็นสมณศักดิ์ชั้นยศของท่านนะครับ ก็วัดบ้านทางหลวงหรือวัดสุธรรมธรรมารามนะครับ ก็อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับอ่าหลวงพ่อสัญญานะครับหลวงพ่อสัญญากรรมสุโธนะครับหลวงพ่อสัญญากรรมกรรมสุโธหรือนะครับ หรือที่มักเรียกกันว่าหลวงตาคงนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ ผู้สืบทอดนะครับ ผู้สืบทอดตำรับตำรานะครับ การจัดสร้างเบี้ยแก้นะครับ การจัดทำเบี้ยแก้นะครับ การหุงนะครับ การหุงยาวาสนาจินดามณีนะครับ ของวัดกลางบางแก้ว ตามตำรับหลวงปู่หลวงปู่บุญขันธโชติหรือนะครับ พระพุทธวิถีนายกนะครับ ต่อเนื่องมาจนถึงหลวงปู่เพิ่มนะครับ หลวงปู่เพิ่มนะครับ อ่า ท่านหนึ่งนะครับ ก็เขาลงนะครับ ก็จริงๆท่านต้องต้องบอกอย่างนี้ต้องเรียกว่าเขาเรียกพระอาจารย์ก็ไม่เป็นไรเรียกพระอาจารย์ก็ไม่ผิดเพราะว่าท่านยังเป็นพระหนุ่มอยู่นะครับ จึงก็เรียกเรียกว่าหลวงพ่อพระมหาก็ได้ หลวงพ่อพระมหาสวัสดิ์นะครับ เกสระเกสระเมธีนะครับ หลวงพ่อพระมหาสวัสดิ์เกสระเมธีนะครับ ก็วัดทอง นะครับวัดทองหรือวัดสุวรรณารามนะครับพระอารามหลวงนะครับก็อยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ ก็บางบางท่านก็บอกว่าเขตบางกอกน้อย นะครับ เขตบางบางกอกน้อยจริงๆบางท่านก็บอกว่าเขตบางพลัดนะครับ นะครับอีกอีกท่านหนึ่ง นะครับพระครูวินัยทรอักษรเศรษฐ์ ปัญญาปัจโชโตนะครับหรือที่ทราบกันดีในนามของ หลวงตาแก่นะครับวัดบางพึ่งนะครับหลวงตาแก่ปัญญาปัจโชโตนะครับวัดบางพึ่งองค์นี้ก็เป็นต้นตำรับเสือแกะ นะครับเสือเสือแกะ นะครับเขี้ยวเสืองาแกะ วัตถุอาถรรพ์ไม้มงคลสลักต้องบอกอย่างนี้นะครับ ก็วันนั้นท่านก็เอาเสือมาแจกในช่วงเช้าช่วง ช่วงการประกอบ หลังประกอบพิธีบวงสรวงนะครับ นะครับท่านก็เอาเสือมาแจกเป็นน่าจะเป็นร่วมร้อยตัวเลยนะครับท่านใดได้รับไปก็เก็บไว้ให้ดี นะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็ต้องเรียกว่าพระมหาด็อกเตอร์นะครับเขาเรียกในนี้เขาเรียกว่าเป็นพระอาจารย์ก็ไม่เป็นไร นะครับพระมหาด็อกเตอร์ นะครับ ทวีวิสารโท นะครับ นะครับก็วัดนครธรรมอำเภอวัฒนานคร นะครับจังหวัดสระแก้วนี่คือรายนามของพระเกจิคณาจารย์ทั้งหกรูปที่ประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ในการจัดสร้างเหรียญ นะครับเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับในนามของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโร นะครับก็ถือว่าวันนี้เรา มาสรุปนะครับ มาสรุปประเด็นสาระสำคัญให้ให้ให้ฟังอ้อผมยัง เดี๋ยวผมจะลืมเดี๋ยวผมจะลืมเพราะว่าจริงเนี่ยผมทำ paper ไว้คือตอนตอนที่สิบสองผมทำ paper ไว้นะครับก็ไปหาดูนะฮะเพราะว่าทางทางทีมงานเจริญพรเนี่ยหรือทางคุณน้องมาติการเนี่ยเขาได้ลงแล้ว นะครับเขาได้ลง paper paper นี้ไว้ละนะครับก็จะมีเรื่องบอกกล่าวเล่าขานนะครับในการประกอบพิธีนะครับในการให้ฤกษ์ นะครับวันนั้นก็เป็นวันที่ห้ากัน วันจันทร์ที่ห้ากันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ตรงกับ วันขึ้นสิบค่ำเดือนสิบนะครับก็ถือว่าเป็นกระทิงวันมาตโนฤกษ์นะครับถือว่าฤกษ์งานยามมงคลให้ฤกษ์ดีมากเลย นะครับผมก็ยังถามคุณโก้อุ้ยทำไมใครให้ฤกษ์มาอย่างนี้ นะครับแล้วก็พอดีตอนช่วงเช้าเนี่ยในก่อนก่อนที่เราจะ จัด โต๊ะบวงสรวงปรากฏว่าฝนตกมาแน่ตกมา ได้ดังใจเลยได้ฤกษ์เย็นเลย นะครับพอหลังจากฝนตกลงมาแล้วอะไรลงมาแล้วพอ ฟ้าเริ่มเปิดเลยเริ่มเปิดแล้วก็เริ่มจัดพิธีก็ได้ฤกษ์ประมาณสิบ สิบโมงสิบโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับก็ถือว่าเลทไปหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรก็พระพระตีคงเพล นะครับก็เลิกได้ได้ฤกษ์โด่งดังนะครับก็จังหวะที่เริ่มประกอบพิธีนะครับพระก็ตีอนัสัญญาณกองเพลตุ้ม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 นะครับผมถือว่าโอ้ นะฮะผู้ที่ให้เลิกนี่โอเคเลย นะครับแล้วก็เป็นกระทิงวันด้วยวันแข็งวันแรงในการเหมาะ เหมาะกับการประกอบพิธี พุทธพิเศษเทวพิเศษหลายๆอย่างนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับหลังจากเราประกอบพิธีบวงสรวงเสร็จนะครับประกอบพิธีพุทธพิธีเสร็จปุ๊บเรามาจัดจำหน่ายวัตถุมงคลเรียกว่า ท่านใดสั่ง ก็มารับพอหลังจากรับเสร็จอะไรเสร็จหมดนะครับ พ่อค้ามั่งพ่อค้าน้ำมาเคลียร์บัญชีเคลียร์บัญชีกับทีมงานเสร็จพอเคลียร์จ่ายเงินเสร็จฝนตกมาอีกชุดใหญ่ เรียบร้อยแล้วโอ้โหได้ได้เลิกดีมากเลยเต็มสูตรเต็มธาตุนะครับบางบางทีก็ชอบนะ ชอบให้ครบสูตรครบธาตุชิ้นนี้นะครับ อ่านี่เป็นลายนามลายนามที่ผมบอกไปแล้ว นะครับผมบอกไปแล้ว นะครับผมลายนาม ทีนี้มีตัวหนึ่งที่ผมจะให้ดูไว้ อ่า ลักษณะนะครับ ลักษณะเหรียญนะครับเราบอกแล้ว เป็นเหรียญปั๊มรูปไข่มีห่วงหูในตัวแบบเรียบนะครับแต่ไม่มีการเจาะห่วงหูนะครับมิติขนาดองค์พระนี่ความกว้างความกว้างประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุด เก้าศูนย์ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ก็เกือบ ยี่สิบแปด นะครับความสูงนะครับความสูงไม่รวมห่วงหูเหรียญ นะครับก็คือ สามสิบแปด สามสิบสี่ สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ มิลลิเมตรนะครับความสูงรวมห่วงหูเหรียญก็จะประมาณ สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์ นะครับเกือบ สามสิบเก้า นะครับ สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์ มิลลิเมตรนะครับความหนาขอบเหรียญ นะครับความหนาขอบเหรียญประมาณ สองจุดสอง มิลลิเมตรนะครับความหนารวมองค์พระนะครับ เนี่ยความหนารวมองค์พระแล้วก็ประมาณ สี่จุดห้าเก้า เกือบ ห้า มิลลิเมตรนะฮะ ก็ ความหนาตัวนี้ก็คือวัดจากความหนาของ หน้านะครับของขององคาพยศเนี่ยของใบหน้าของหลวงปู่เนี่ยนะครับก็โดยประมาณนะครับ แล้วก็ถ้าหากเป็นเหรียญ นะครับเป็นเหรียญหน้ากากนะครับความความหนาก็จะประมาณเพิ่มความหนาเข้าไปอีกก็ประมาณ ห้าจุดสี่ มิลลิเมตรนี่แสดงว่าผมวัดไซซิ่งเรียบร้อยแล้วเพราะเหรียญออกมาแล้ว นะครับนี่แสดงว่าผมได้สัมผัสจับต้องเหรียญแล้วนะครับด้านหน้าเหรียญนะครับก็ตามนี้นะก็ก็เห็นอยู่แล้วผม อ่ะผมอธิบายเพิ่มเติมก็ได้นะครับก็ เป็นเหรียญโดยโดนขอบเดินขอบเหรียญเนี่ยโดยรอบเนี่ยนะเป็นเส้นลวดเล็กนะฮะแล้วก็คล้ายๆขอบขอบเนี่ยเป็นแอ่งนิดนึง นะครับก็ตรงกลางปรากฏรูปสมมุติของหลวงปู่บุดดาวิญญาณทโล นะครับหน้าตรงครึ่งองค์นะครับของมาจีวรหงเฉียงไหล นะครับพัดพระสังกตินะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่าง ใต้รูปนะใต้รูปสมมุติเนี่ยนะครับก็มีอักษรภาษาไทยล้อโค้งไปตามขอบเหรียญอ่านได้ว่าพระราชมงคล วัชราธรนะครับลงวงเล็บไว้ว่าปุดดานะครับพื้นเหรียญเรียบตัวอักษรนูนด้านหลังนะครับ นะครับด้านหลังก็ขอบเหรียญโดยรอบ นะครับ เดิมเป็นเส้นสันหนาบางนะครับตรงกลางปรากฏรูปพัดยศทรงเปลวเพลิงเก้าแฉกนะครับไม่มีด้าม หรือไม่มีด้ามตาลปัตรนั่นแหละครับก็คือเราก็ใช้คำง่ายๆว่าไม่มีด้ามมีอักษรภาษาไทย ล็อกโค้งไปตามขอบเหรียญนะครับด้านบนอ่านได้ว่า เลื่อนสมณศักดิ์นะครับแล้วก็ขั้นด้วย ดอกจันซ้ายขวานะครับขั้นด้วยดอกจันซ้ายขวาด้านล่างอ่านได้ว่าวัดป่าใต้พัฒนารามจังหวัดสระแก้วสองห้าหกห้านะครับพื้นเหลี่ยมเรียบ ตัวอักษรนูน นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นะเราก็บอกไฟซิ่งไว้อะไรไว้ตรงเนี้ยผมลงลงไว้ให้แหละแต่ที่น่าสำคัญนะครับที่หน้า นะครับ อีกหนึ่งประเด็น อ่ามาแล้วอีกหนึ่งประเด็นนะครับของฟรีก็มีในโลกนะครับวันนั้นผมลงบรรยากาศให้ดูไปแล้ว นะครับของฟรีก็มีในโลกนะครับ อันเนี้ยที่ผมผมโจหัวไว้ว่าเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายเอาไว้เพื่อไป ต่อต้น นะต่อหัวข้างหน้านะครับหรือลงท้ายเอาไว้เพื่อจะไปขึ้นต้นนะครับ อ่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับอันนี้ผมต้องยกไปเป็นอีกหนึ่งประเด็นเลย เราจะไปว่ากันว่ากันเฉพาะเลย นะครับว่ากันเฉพาะของฟรีก็มีในโลกนะครับตอนนี้ก็เป็นอันว่าผมได้เหรียญครบแล้ว นะครับ ผมได้เหรียญครบแล้วครบยังไงนะครับก็คือ เหรียญพิเศษนะครับเหรียญพิเศษเนี่ยครับก็คือเหรียญ นะครับเหรียญเนี่ย เหรียญฝาบาทเนื้อฝาบาทต่อเก้าล้อมใส่หน้ากาก นะครับหน้ากากทองแดงจำนวนสร้างสามสิบเก้าเหรียญเนี่ยผมได้แล้ว นะครับได้มายังไงได้มาตั้งแต่วันงานแหละผมไปล้วงเอา ไปล้วงเอาในกล่องจากพี่วิเชียรดีเสงี่ยมแล้วครับพี่ใหญ่ใจดีของทีมงานเจริญพรแหละเขารู้อยู่ ผมล้วงไปสี่เหรียญเนี่ยเขารู้อยู่เขาไม่ได้ว่าอะไรเขารู้ว่าผมล้วงเอาไปทำงาน นะครับไม่ได้เอาไป นู่นนั่นนี่ นะครับพอผมล้วงเสร็จปุ๊บผมก็แอบมานั่งแกะ นะครับก็ได้เหรียญนี้มาหนึ่งเหรียญ <coughs> ครับขออภัยด้วยนะครับ ได้เหรียญเนี้ยมาหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ ไปรับ นะครับ ไปรับมือรับจากมือ พระครูประหลัดต้องบอกอย่างนี้ พระครูประหลัด นะครับ นะครับ พระครูประหลัดหลวงพี่น้อยนั่นแหละครับ พระครูประหลัดและเดี๋ยวนี้ท่านเป็นเป็นพระครูประหลัดนะ ก็ใช้ถือพระฐานานุกรมใน พระราชมงคลวัชราธรหลวงปู่บุดดาเนี่ยนะฮะ ก็เป็นพระครูประหลัดสุยานะครับยติกโลแล้วนะครับ จากเดิมที่ท่านเป็นพระครูเวทีกาก็ไปขอมาได้อีกสองเหรียญก็เอามาแกะลองดู ก็ปรากฏว่าผมได้สองสองโค้ดมั้ง นะครับสองโค้ดคือเหรียญเนี้ยสองโค้ดมามามาเหรียญหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ประมาณว่าน่าน่าจะได้ น่าจะได้หนึ่งโค้ดเนี่ยนะฮะแต่เบอร์เนี่ยเบอร์เนี่ยนะครับน่าจะตรงกันสามสิบสอง นะฮะก็คือเบอร์นี้ก็ได้สามสิบสองเบอร์นี้ก็ได้สามสิบสองนะครับโอเคนะฮะผมก็ยังขาด นะครับก็ขาด ขาดเก้าโค้ด นะครับโค้ดสาระเก้าโค้ด นะครับกับกับห้าโค้ดเนี่ยแหละ นะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญเนี่ยผมได้ครบแล้วทั้งห้าเหรียญนะเพราะเหรียญที่ผมขาดเนี่ยจรเจริญพร นะครับพระใหม่ นะครับพระใหม่สายบุญเขาก็จัดมาให้ผมทำงานแล้ว ก็ถือว่าตอนนี้ผมส่งไปเรียบร้อยแล้วส่งให้ นะครับ ช่างภาพถ่ายภาพเพื่อเราจะได้เอามาคุยกัน นะครับเอามาคุยกันเพราะถามทำไมก็มีความน่าสนใจในการคุย ถ้าไม่มีความน่าสนใจในการคุยไม่คุย นะครับถือว่าตอนนี้นะครับเป็นเหรียญที่ในวันนั้นเนี่ยนะครับเหรียญหน้ากากเนี่ยเหรียญหน้ากากต่อเก้าล้อมเนี่ยเขาขายกันเหรียญละห้าร้อยนะ แล้วก็ประมาณว่าห้าโค้ด ผมไม่แน่ใจว่าห้าโค้ดหรือ หรือเก้าโค้ดเนี่ยเขาขายเหรียญละสามร้อยหรือยังไงเนี่ยนะฮะก็มีมาแล้วก็พอออกมาข้างนอกมากันยังไงก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ทันสองโค้ดเขาบอกว่ามีคนขายร้อยหนึ่ง เพราะว่าวันนั้นเนี่ยคนที่มาเนี่ยน่าจะเจ้าเก่าขาประจำแฟนคลับของคุณน้องมัติกาเขาจะเยอะสนามหลวง นะครับอ้าวมากันก็ถือว่ามาสร้างสีสัน นะครับมาสร้างสีสันอ้าวเดี๋ยวผมจะยกตัวนี้ นะครับไปเป็นประเด็นหน้านะครับไปประเด็นหน้าก็ กลายว่าผมติดค้างทุกท่านไว้อีกช็อตหนึ่งแล้วนะ กลายว่าโอเคครับผมผมเพิ่มงานให้ตัวเองก็แล้วกันเหรียญออกจบมาแล้วแต่เราคนยังไม่จบ นะครับก็มีเรื่องให้พูดคุยกันต่อ นะครับวันนี้ก็เราถือว่าเราเราทิ้งท้ายไว้ให้แล้วอย่างที่เราสัญญาลูกผู้ชายเนี่ยว่าเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องเหรียญรุ่นนะครับจริงๆเนี่ย ผม ผมจองไว้ยี่สิบรุ่นผมได้แล้วแต่ผมยังไม่แกะผมดื้อ ผมดื้อที่ยังยังไม่ยอมแกะนะครับยังไม่ยอมแกะยังไม่ยอมทำอะไรเลย นะครับเพราะผมถือว่าผมมีคอนเทนต์ในการทำงานได้แล้วเดี๋ยวยี่สิบรุ่นเนี่ยเดี๋ยวผมรอให้เพื่อนผมมาทวงก่อน นะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมผมยังไม่แกะ นะครับเพราะว่าจริงๆไม่มีอะไรหรอกเขาไม่ได้มีรุ่นเหรียญทองคำเลยหรอกนะครับแต่ผมถือว่า ผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ <laughs> นะสุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอต้องขออนุญาตนะครับ ตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเรามาว่ากัน ว่ากันเฉพาะ เหรียญฟรีก็มีในโลกนะครับ ของฟรีก็มีในโลก นะครับ ที่จะเป็นอะไรเดี๋ยวที่เราจะต้องมีเรื่องอะไรมาชี้แจง นะครับ ก็ให้ทำความเข้าใจกันเพิ่มเติมอีกบอกแล้วถ้ามันไม่สุดติ่งกระดิ่งแมวเนี่ย นะครับ ไม่สุดติ่งกระดิ่งแมวเนี่ยผมผมจะงึกอึงัด อึดอัดตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยว ผมขอติดค้างเอาไว้ แล้วเดี๋ยวยกยอดไปว่ากัน ข้างหน้านะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ นะครับ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ